ป้าย่าทำไงดีเนี่ย ตัวแสบดึง NG ทิ้วอีกแล้ว แล้วปากก็แห้งด้วยอ่ะ ไม่รักลูกหนูวันหนึ่งแล้วนะ วันนี้ตกลง
ทำไม เพราะอะไร
ก็ดูเดี๋ยว
ดื้อเหรอ
เผลอแป๊บเดียว วันนี้พ่อจ๋าเขาไล่ ดึง NG ที่ออกไปแล้วป้า
เอาไปย่าดื้อกับแม่เหรอลูก
นะดูปาก
นะลูก
วันนี้ตกลงกันแล้วถ้าดึง NGT อยู่ก็คือไม่ไหวแล้วนะคะ
ทำไมงั้นล่ะคะ
วันนี้พอไม่ได้คุยกันเลย วันนี้แม่ไม่รักหนูนะ แม่ขออนุญาตไม่รักหนูวันหนึ่งได้ไหมลูก
ไม่ได้ค่ะ
ได้ไหม
แล้วหนูจะอยู่กับใครคะใครจะดูหนูล่ะคะเขา
ป้ามือเขาไวมาก นะคะ แม่น้อยใจเป็นเหมือนกันนะคะ หนูมีความผิดใช่ไหมคะ
แม่ไปไหนลูก แม่ป้าไปไหนแม่ป้าไปไหน แม่ป้าอยู่ไหมแม่ แม่ แม่
เดี๋ยวดูนะคะ
ให้ได้1 ออนอ่ะ
ไม่ต้องทำตัวน่ารัก
ถ้าดูดนมได้ก็ไม่ใส่แล้วให้ดูดนมเลยดีเต็มแล้ว
วันนี้แม่ขอ ความแสบพยายามจะง้อแม่ไงเราเอาเท้าไว้ใกล้เอาเท้าออกก็เอาเท้าเข้ามาใกล้ จะดื้ออีกไหมคะ
ทำไม ลูกทำไมลูกอะไร
ลูกดึง NG ทิ้วออกค่ะ แล้วหนูก็งอนเขาหนูบอกวันนี้ขออนุญาตไม่รักหนึ่งวันเขาทำเศร้า แล้วพอหนูเดินออกไปข้างนอก บอกป้าญาติแต่หนูนั่งอยู่นะบอกว่าหนูออกไปบอกว่าหนูไม่อยู่ เต้นเต้นพอหนูเข้ามาแม่มาแล้วแม่ขออนุญาตไม่รักเศร้า
อะไรใส่ยังไง
ยังจะอาบน้ำทีเดียว
อ่ะพอเสียงพ่อมาอุ้ยหันฟุบเลยเสียงพ่อเป็นพี่เล็กอีกที
ลูกสาว ลูกสาวเป็นไงบ้าง
อาบน้ำทีเดียวเลยใส่ทีเดียว
เอาน้ำก่อนพ่อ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 